สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้จัดให้ตามคำขออีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ตำถั่วนะครับตำบักถั่วปิ้งกบนะครับพี่น้องปิ้งกบอ่าแซ่บๆคือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฟ้าหลังฝนครับฝนตกเช้าใหม่ๆครับเมื่อคืนก็ตกรินนะครับผักเฮามี เอ่อ อิหยังก็คือตาลบัดอัน อิหยังก็เนาะผักอัน <laughs> เดี๋ยวคิดบอกคิดออกสิบอกครับ แล้วก็ หน่อไม้นะครับมีมื้อนี้มีโปรโมชันนะครับมีโปรโมชัน
หน่อไล หน่อไลหน่อไลหน่อไม้หน่อไล
อันมาบอกพี่น้องเออหน่อไม้ไร่นั่นล่ะมีโปรโมชันมาบอกพี่น้องครับปลาร้ากับกระเทียมโทนนะครับแพ็คคู่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับแบบโอนปลายทางบวกเพิ่มอีกสิบบาทคุ้มแสนคุ้มสำหรับพี่น้องที่อยากสิลองซิมเมืองกรนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอ่ากระปุกใหญ่ด้วยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบบาทแค่นั้นนะครับพี่น้องสองกระปุกสามร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีนะครับพี่น้องเนาะส่งฟรีเลยมื้อนี้จัดโปรให้แบบ หนักๆเลยนะครับมา ผักคาดนึกออกแล้วครับผักคาดนี่แม่ตา
เออ
ผักคาดนะครับนึกออกแล้วพี่น้องนี่ล่ะยามสิถ่าย มา แซ่บๆนำกันครับ
ใส่กบใส่
ตำบักถั่วก็แซ่บๆมื้อนี้
อ่อมใส่กบก็แซ่บมัน
อืม
แบบผู้บ่มักก็ว่ามันเดาลิ้น
ผู้ใดอยากลองต้องสั่งเด้อครับเด้อ เอ้า อืม ขาใหญ่ดีดี บางหนึ่งนี่เที่ยสิได้ถ่ายคลิป หมายากกันพี่น้อง อยู่คนละข้าง ผักคาดกินเข้าไปมันสิรู้สึกเดาลิ้นหรือว่าหึ่นๆนะครับ
อืมเขาเอิ้นเดาลิ้น
ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นเดาลิ้น
ผู้บ่มักบ่กล้ากินดอก
เพิ่นว่าเข้ากันเดะตานี่กับตำบักถั่ว
อืม อ่อมใส่กบใส่เขียดแซ่บหมด
อืม
อ่อม อ่อมกบอ่อมอึ่ง
อ่อมกบอ่อมเขียด ใส่ผักคาด อืม อืม คักขนาด กับหน่อไม้ก็คือกันเข้ากันดี บ่ได้แกะไว้
อืม
ร้อนๆอยู่ ตำบักอั่นถั่วใส่บักกอกพร้อมเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ เว้าพื้นกบนี่ เอามาผัดก็แซ่บเดะเนาะตา
แซ่บเนาะ
ผัด อ่อม
ออมผัด แต่แนวแซ่บบ่กบ
อืม
ปิ้งมันบ่เท่าไหร่ มันแข็งอันนั้นแบบออมผัดผัดกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าดีเนาะ
คันเป็นประเภทอ่อม อั่น ผัดนี่ เพิ่นสิสับเอาฮอดกระดูกเดะพี่น้อง
นี่ก็ทำหมดเลย ออมใส่
สับตอนน้อยน้อย
ออมใส่ผักคราด ให้มาแข้งเคลียร์ไปถึงตัวนั้นมันถึงกันพัดกันนั้นมันเคี้ยวพลอยเฮานี่แข้งเฮานี่ ไปพ่วงน้ำ ผสมกัน อืม กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
อืม ออม
กินได้เบิด อืม ส่วนนี้เราสิเอาไว้ก่อน เพราะว่ามีหลายตัว
ที่บ้านเฮาก็มีหม้องเลี้ยง
หือ
ที่บ้านเฮาก็มีเด้อ
อิหยัง
กบเนี่ย
อือ
เนี่ยอยู่ เรือนสุดบ้านเรือนนางสวง เรือนเลี้ยง
หลายซุมื้อ
อืมแล้วก็เรือนอามวยพู้น ทงหน้าเดี๋ยวนี้มีแต่คนเอาน้ำมวยเอามาแพร่ แต่ตำรวจเลี้ยงคือกันไปเอาน้ำอามวยเข้ามาเลี้ยงกบ เราขาย เลี้ยงหน้า มาอยู่ตรงกันมาเพียงทุกคน
อื้อ เดาลิ้นดีคัก ผักคราดแหมพี่น้อง
น้ำทม มันบ่เต้นหนีเนาะมันเลี้ยงง่าย คันถือคนก็เต้นอยู่น่ะ <laughs> คอกซ้ำเลี้ยงปลาอยู่ก็เลี้ยงได้เด้กบ บ่เต้นหนี แต่มีคนก็เต้นออกมาเลย
อืมอืม
โตเอาเอาเอาแม่เนาะ
อืม
ไปแห้งซะเนาะพอคุณ <laughs>
โอ้ยติ เพิ่นได้ยินเสียงรถบ่
อืม
อืม หูดีคักเนาะหมานี่
มันสิได้เฮาวะ มันรู้จำได้ มันจำแม่น
หมาอิหยังมาหูดีแท้ หูเพิ่นสิสั่นเกิ่งเดิ่งขึ้นโลดตั่ว
มันแล่นออกทางไหนแล้วงั้นออกพุ่นบ่
ออกทางหลังเหรอ
ว่ามันพามานี่บักนึงอะ พาไป มาเห็นบ่ พอแล่นตรงไปเขาบ่เลี้ยวซ้ำบักหลา <laughs> นั่งข้างอยู่แล้วมึง <laughs> กับของไอ้อันสายทอง เอาดิคัก นี่รถ มอเตอร์ไซค์เขาซ้อนกันไปมันก็บ่เห่าคันมันสิบ่เห่า <laughs>
หาเด็กน้อยมักมาล้อ มันพี่น้อง ล้อให้มันเห่า บัดนี้คน คันล้มมานี่มาโทษเราพี้เดะ คันมันบ่เห่าก็ มันบ่เห่า ก็จอดนั่นแหมตา จอดให้มันเห่า จอดแล้วก็ล้อมัน
มันเก่ง หลานที่พานมันใหญ่แล้วมันเศร้ารอแล้วที่กินก็รอนำกัน มือนี่มันใหญ่แล้ว
เว้าพื้นเรื่องกัดมันบ่กัดครับ
เฮาไล่ไล่คือนะบ่กัด ไล่เฮา
แต่ว่ามันเห่า
เออบ่มาอีหลีเว้ยรถคันเพิ่นแล่น
อ้อเพิ่นตรงเดะ
เออ
โอ้ หืนอีหลี อั่น อันนั้นอีหลีตา
เออมันเดาดีเลย ให้เลยมากครับ เพราะอยู่ที่ไหนนี่อยู่ใต้หัวม่วงนี่ก็มีหลายเงาที่ หัวม่วงเขา เพราะผักขาน่ะเอาต้นผักขา
มีอยู่ติ
นี่แหละเนาะ มันก็มาแพงตัวมันในมันปลิวมาแม่ ขาย มันอยู่ว่าว่ามันอยู่ในบ้านอยากมาเหี่ยวใส่คนนั้น เออนี่อยู่ทงหน้านี่นำคันแท่หน้า
อืม แซ่บพี่น้อง เข้ากันดี เพิ่มความเผ็ดได้เด้อเนาะ
ได้
ผักคราด
<laughs> ไป ไปเฮาแท้บ่ แล่นออกนอกทาง เขาบ่มาบ่แล่นลัดเลยบ่
อยู่อั่น ในเมืองยังดำไร่ดำนาอยู่เดะ
เออไปเฮาแท้เด้ออีแตนน่ะ <laughs> อืม
แถวอั่น โรงเรียน แถวหมู่บ้านที่ผมอยู่น่ะในเมืองนะครับพี่น้อง
ดำฮอดเดือนเก้าพู้นล่ะปีใดมันแล้งมันแห้ง
เพิ่งสิเริ่มดำมื้อวานมื้อก่อน
ดำเดือนเก้ามันก็ได้เกี่ยวเดะล่ะ ได้เกี่ยวคือเก่าเดะล่ะ เดือนเก้า ดำเดือน
อยู่กาฬสินธุ์ก็เพิ่งดำ
ไปเขียนดำนา
กาฬสินธุ์แฮ่งแล้งคัก
ตามลืม
ดำแห้งแหม
อืมลืมข้าว ลืมเวลาดำนา <laughs> ธรรมดามันดำเดือนแปด
บ้านหมู่ผมแหมพี่น้อง
ก่อนเข้าพรรษา
อยู่สามชัย
ให้มันแล้วซั้นเดะ ก่อนจะเข้าพรรษาต้องแล้วจั่งซี้นะ
ดำแห้ง
ซุมื้อนี้ เข้าพรรษาแล้วก็ยังบ่แล้วบ่เป็นหยังฮอดเดือนเก้ายังว่า
มันเฮ็ดบ่ได้เนาะ มันก็
ไปเกี่ยวดีดีเดะล่ะดำเดือนเก้า มันพอดีต้นข้าวนะคันนางามคันนาบ่งามมันก็ ก็เขียวขึ้นส่ำใดส่ำหนึ่ง นางามคือนาพ่อเนียงเรานี่ ดำหล้าหล้ามันสิพอดีต้นข้าวบ่สูง แก้เหนียว ไปเฮาบ่ล่ะ ไปเฮารถอีแตนเพิ่นบ่
เห่าจนเพิ่น ชินแล้วพี่น้อง มันก็บ่แม่นเรื่องดีดอก แต่ว่าเราก็สิห้าม เราก็ห้ามอยู่ บ่แม่นเราบ่ห้ามเดะครับ ฮอดห้ามฮอดด่าพู้นล่ะ ฮอดตี แต่คือว่าล่ะหมาครับ คือผู้ใดไปมา ซอยหน้าบ้านผมเนี่ย เพิ่นสิรู้เลย เขาเจ้าสิบ่ย้านเลยครับ คันขับรถอยู่ทำท่ายกอิหยังใส่มัน มันย้านอยู่เดะหมา ผู้เป็นเจ้าของก็รู้ดี คือ คือเพิ่นยกใส่เราก็บ่ได้ว่า เราแฮ่งบ่อยากให้มันเห่าอยู่แล้ว
พ่อใหญ่อุดนี่มัน รถมันไถมันนี่เขายึดบ่คือบ่เห็นจอดอยู่เรือนคือเก่ามันจอดนา จั่งใดเห็นมันออกไปนาแต่เช้า บ่เห็นโดน
แน่นดีคักเนื้อ นี่ล่ะมักกบตัวใหญ่ๆญ้อนขาโต้ยนี่ล่ะ เนื้อมันแน่นดีแหม โอ้ แซ่บ บักถั่วก็พอดี เบิดพอดี อันนี้กินหลายบ่ได้ครับ กินเข้าไปแล้วมันแบบ เพิ่มความเผ็ดพร้อม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากแหน่ก็แล้วกันครับ โปรโมชั่น สองกระปุกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับพี่น้องเนาะ สนใจเอาไปซิมเบิ่งก่อนก็ได้ก่อนที่สิตัดสินใจซื้อรอบต่อไปนะครับ เอาไปชิมดูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ